สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 นะครับ วันนี้ก็ถอด ชุดแฟริ่งของ Novadat ของตัวที่แปลงมานะครับ ก็เลยครั้งก่อนนำเสนอเรื่องเบาะของแท้ของเทียมไปนะครับ นั่งไปสักพักเลยเหลือไปเห็นอีกตัวหนึ่งที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวล็อกเบาะนะครับ นี่เป็นตัวล็อกเบาะของ Novadat ตัวเก่านะครับ จุดสังเกตดูอะไรนี่ฮะมองอย่างนี้นี่ตัวเก่านะครับ แล้วมาดูตัวใหม่นะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ จุดสังเกตก็ดูไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือนี่ฮะเวลาปิดไปด้านนี้นะครับ นะฮะ ก็จะไม่มีจะไม่มีนะฮะมุมมุมนี้นะฮะ ก็จะไม่มีอะไรโผล่โผล่มานะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวเก่าไปดูตัวเก่านะฮะ ตัวเก่าดู ดูมุมนี้เลยครับนะฮะ เห็นชัดไหมครับ ก็คือตัวนี้ฮะจะเป็นจุดยึดเปลือกตัวเก่านะครับ แต่ถามว่าใช้ตัวล็อกตัวเก่าได้ไหมเวลาเราแปลงเป็นตัวใหม่ก็ได้นะครับ เพราะอันนี้ก็คือที่แปลงมาก็ใช้มาฮะไม่มีผลนะครับ มันก็แค่ยื่นออกมาเฉยๆนะฮะ เบาะตัวเก่าก็จะประมาณนี้เพราะว่าเปลือกเปลือกตัวเก่าจะมี ชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ครอบจากตรงนี้นะฮะแล้วก็จะยึดน็อตตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะ มันก็เลยจะมีอยู่ตรงนี้นะฮะ จุดสังเกตก็คือดูดูแค่ตรงนี้นะครับ ใครที่รู้แล้วก็ผ่านไปนะครับใครที่อันนี้จะให้คนที่ไม่รู้ดูนะครับเนี่ยฮะ ก็คือตรงถังน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ครับตรงถังน้ำมันตรงตัวล็อกเบาะนะครับนะฮะ มียื่น เห็นไหมครับ ก็คือตรงนี้นะฮะจะมียื่นออกมานะฮะไว้ยึดเบาะไว้ยึดแฟริ่งตัวเก่านะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ นะดูตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ก็จะเรียบเรียบไปเลยนะครับ ไม่มีไม่มีตัวล็อกนะฮะ ไม่มีตัวที่ยื่นออกมา ตัวไม่มีตัวล็อกแฟริ่งนะฮะเนี่ยฮะ แต่ทุกอย่างก็คล้ายกันหมดนะครับ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะฮะ นี่ฮะ นี่ของตัวใหม่ อันนี้ของตัวเก่าครับ อันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูเท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรครับไหนๆก็ถอดออกมาแล้วเผื่อคนที่ยังไม่รู้ก็จะได้ได้ดูนะฮะ เดี๋ยวรอได้อะไรมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ